ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส 28 วันปั้นนิสัยเศรษฐีกับ day แรกนะคะ ก่อนอื่นมาดามต้องมาขอแสดงความยินดีกับชาว TikTok ด้วยนะคะ ที่มาดามหยิบยกจากคอร์สเต็มๆ มาแบ่งปันให้ส่วนหนึ่งในทุกๆวันเนี่ยให้กับชาว TikTok นะคะ วันนี้ day แรกนะคะ กับนิสัยแรกยกเลิกเขาดีท็อกนิสัยนี้ออกไปจากตัวนั่นก็คือนิสัยของการขี้บ่นค่ะ เปลี่ยนจากการบ่นเป็นเบิกบาน 100% นะคะ จาก day แรกและข้อแรกนี้ คุณรู้ไหมว่าคนที่ชอบขี้บ่นจะไม่ค่อยรู้ตัว เขาจะคิดว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยพูดออกไปด้วยความปรารถนาดี ว่าคนตรงหน้าเนี่ยได้รับชุดข้อมูลหรือคำพูดของเราเนี่ยเขาจะดีขึ้นขี้บ่นเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนที่ไม่รู้จะจัดการเรื่องนี้ยังไง เป็นคนที่ถ้าใครได้ฟังหรือว่าได้พูดด้วยความปรารถนาดีจากเราแล้วเขาจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีวิธีการแก้ให้นะคะ อันดับแรกเลยนิสัยเนี้ยต้องดีท็อกออกไปก่อน เพราะมันเป็นอุปสรรคในการจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเศรษฐีเขาไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนี้กันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการบ่นจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ แน่นอนใครที่มีลูกมีสามีมีภรรยานะคะ ลูกเราอาจจะทานข้าวแล้วไม่ล้างนะคะ ตื่นสายนะคะ คุณแฟนก็ถอดเสื้อผ้าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือถอดรองเท้าแล้วไม่เอาไปใส่ตู้ หรือทำอะไรที่แบบไม่สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ปรารถนาดีอย่างเราก็จะเป็นยังไงคะบ่นค่ะ บางคนเนี่ยสายทำบุญทำทาน สายเจ้าพ่อเจ้าแม่กฎแรงดึงดูด คิดบวกพลังงานบวก แต่ยังคงมีนิสัยขี้บ่นอยู่ เพราะฉะนั้นเช็คตัวเองด่วนนะ เราจะไม่ต่อต้านและไม่เก็บกดกับอารมณ์ความรู้สึกนี้นะคะ แต่วิธีการนั่นก็คือ พูดตรงๆ ชัดเจนในเชิงบวกนะคะ อย่างเช่น ลูกทานข้าวแล้วไม่ล้างจาน บอกตรงๆเลยค่ะ ด้วยความรู้สึกดี หนูทานข้าวเสร็จแล้วล้างจานด้วยนะ เพราะว่าคุณแม่ล้างแล้วเมื่อวานนี้นะ หรือคุณแฟนนะคะ บอกเขาไปเลยค่ะว่าคุณคะ ฉันจะมีความสุขมากๆเลย ถ้าถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ตะกร้าให้เป็นที่เรียบร้อย แบบนี้ค่ะ พูดตรงๆด้วยความชัดเจน แล้วเขาจะรู้สึกถึงว่าเราปรารถนาดีต่อเขานะคะ พูดกับเขาด้วยไม่ใช่การบ่นหรืออารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรง พูดด้วยความปรารถนาดี คนที่ได้รับสารเนี่ยเขาจะเข้าใจนี่แหละค่ะ เปลี่ยนจากการบ่นเป็นเข้าใจและเบิกบานได้ 100% พูดตรงๆในเชิงบวกนะคะที่รัก